Music ขอมันๆเลยครับ
โอ้โห
ฉากนี้ขอปั้มพี่สาวสักหน่อย
มอโต มอโตปล่อยพี่ไปเถอะนะ มอโตพี่ขอร้อง
แม่เกี่ยวกันมาหลายงานแล้วเบื่อแล้ว
อ๋อ
ขอปั้มสักวันหนึ่งมันจะเป็นอะไรไป
มอโตแต่พี่เป็นพี่นะ
ก็พี่ไงก็พี่ไง
โอ้โห
ผมก็น้องพี่
นี่จะไม่นับพี่นับน้องกันแล้วใช่ไหม
เวทีนี้ไม่มีคำว่าพี่น้อง
ปล่อยฉันไม่เถอะจะขอร้อง
พร้อมยัง
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมมึงมาเลย
พบการแสดงของพระเอกโมโตอินทัศน์กทมครับกับน้องวิวสุพิตา และแล้วเขาคู่ก็ชวนกันไปเล่นบ้านบอลนะฮะ
โอ้ย โอ้ยพี่วิว นี่ใครต้องใครเนี่ย โอ้ยนี่ยังไม่หอมไม่โดนสักทีเลยเนี่ย ฉากนี้โอ้โหหมดหมดกันหมดแล้ว
โมโตต้องขออภัยนะฮะเพราะว่าเรื่องจริงนี่โมโตอาจจะปั้มไม่เป็นนะฮะก็ต้องอาศัยให้พ่อไข่มุกกทมเป็นคนสอนเรื่องการปั้ม
อ่า
ตายอย่างนี้
ต้องคอยให้พ่อบอกบท
โอ้ยแล้วจะไปต่อดูหมดแล้วเนี่ย
ตัวพี่มันลื่นอย่างกับปลาไหลเลยน้องน้องจับพี่ยังไงน้องหอมพี่ไม่ได้หรอกพี่ท้าเลย
นี่ท้าเหรอ ขอเติมอาวุธก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ทำอะไร
เอาให้เลยไม่ต้องห่วงกันให้สวยรอเนี่ย
แหม มีเติมรถด้วยโอ้โห เติมไม่พอกินไปด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย